ธนาคารน้ำใต้ดินมีอยู่2ชนิด คือระบบปิด กับระบบเปิด ระบบปิดเนี่ย มันจะมีกลุ่มของมันอยู่3หลุม การขุดหลุมเนี่ย ขุดปากกว้าง ก้นแคบ เพราะอะไร มันหลักของแรงกดของน้ำเนี่ย น้ำข้างบนปากเนี่ยเยอะกว่าข้างล่างแรงกดมันก็จะกดลงไปเสร็จแล้วน้ำก็จะซึมก้นหลุมไปได้มากขึ้นกระจายน้ำได้มากขึ้นจะขุดเป็นกลมจะขุดเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรก็ช่าง แต่ขอให้ปากกว้างก้นแคบ ขุดลึกเท่าไหร่แล้วแต่ใช้แรงเรา ดินเราเหนียววะเป็นหินมะ ขุดได้ตั้งแต่ผิวดินจนลึกที่สุดเท่าที่แรงเราขุดได้สำหรับใช้ตัวนะแรงเรานะเราลงหลุมได้ขุดขึ้นมาได้โอเคหลุมที่1กำหนดจุดอันนี้1นะคะ สมมติว่าเราหันหน้าไปทางนี้ หลุมที่1อยู่ซ้ายมือปุ๊บไปทางขวาค่ะ กำหนดเป็นหลุมที่2เหมือนกัน ถามว่าหลุม1หลุม2ลึกเท่ากันไหมไม่จำเป็น อัน1มา2ต่อไปหลุมที่3ทำยังไงหลุมที่3ก็จะเยื้องมาอย่างเงี้ยค่ะเยื้องมา อันนี้คือหลุมที่3นี่ค่ะ นะกลุ่มของเขามี3หลุมนะคะหลุมที่3ขุดหลุมเสร็จเราก็จะ ใช้ท่ออากาศปึ๊กลงไป ปักตรงกลางนี่เลยค่ะ ตรงกลางเลย ท่ออากาศจำเป็นไหมจำเป็นค่ะ มีทุกหลุมเลย อาจจะวาดไม่ได้สวยนะดูเอานะคะ ท่ออากาศใช้ท่อ PVC พี่น้องจะใช้ใหญ่กว่านี้ได้ มีแค่ตัวอย่าง3นิ้ว4นิ้วแล้วแต่ ยิ่งท่อใหญ่ยิ่งอากาศขึ้นจากดินเยอะ ยิ่งได้น้ำเยอะ แต่มันเปลืองตังเยอะสูงแค่ไหนขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราขุดถ้ามันเกะกะเราก็ปรับใช้ไม่ต้องสูงมากถ้ามันเป็นพื้นที่เราอาจจะแค่ปากหลุมที่ต้องใช้ หรือถ้าไม่เกะกะอะไรก็สูงได้ เมตรหนึ่งอะไรเงี้ยได้ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับหลุมว่าเราขุดหลุมได้ลึกตื้นแค่ไหนดูให้สมดุลท่ออากาศไม่ควรเจาะรู จะมีบางสำนักที่บอกให้เจาะรูไม่ต้องให้อากาศขึ้นสูงที่สุดและที่ใส่สามทางเพื่อให้ไม่ให้อะไรไปตันตรงนี้ ให้อากาศออกได้เต็มที่นะคะจะใช้ข้องอแบบนี้ก็ได้ งออย่างเงี้ย อันนี้น้องเขาปกติเราไม่ต้องใช้มุ้งเขียวรัดก็ได้นะไม่เป็นไรใช้3อันแล้วมัดอย่างนี้ก็ได้ ให้อากาศมันขึ้นเรามีนิ้ว2นิ้ว3นิ้วเรารวมกันแบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเมื่อขุดหลุมทำยังไงต่อ ถ้าเราทำคนเดียวเราอาจจะใช้ไม้พาดปากหลุม เนี่ยไม้มัดให้ ท่อมันอยู่ตรงกลางดีๆเพราะว่าเราจะต้องเอาเศษวัสดุลง นะคะ เศษวัสดุลง เมื่อขุดหลุมเสร็จเอาท่ออากาศลงเสร็จอันดับต่อไปก็คือใช้ ขวดน้ำที่เป็นประเด็นกันเนี่ย พี่น้องดูนี่นะ ขวดเรามีเยอะแยะใช่ไหมคะ นะ ใช้กรอกน้ำไม่เต็มขวดให้เหลือช่องอากาศไว้ เพื่ออะไร อันนี้ให้ดูก็คือว่าเอาน้ำใส่ถังมาเพื่ออันนี้ลงไปปั๊บขวดน้ำจะลอย มีอากาศในขวดอากาศนอกขวดดันกันขวดจะลอยทำไมจะต้องเอา ขวดน้ำเนี่ยไปลงในก้นหลุม เอาขวดน้ำลงเลยนะจะนอนจะอะไรก็ได้ นะคะตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสกรู ให้มันเกิด texture เวลาน้ำไหลลงหลุมปั๊บไปข้างล่างขวดจะพยายามดันขึ้น ให้เกิดความเคลื่อนไหวในหลุม เมื่อเกิดความเคลื่อนไหวน้ำก็จะซึมไปใต้ดินได้มากขึ้นอันนี้คือเป้าหมายของการเติมอันนี้ลงไปนะคะ ถ้ามันเป็นกรณีเฮ้ยขวดเป็นสารพิษนะแต่ยอมรับท่อ PVC ได้ใช้แบบนี้ได้เลย จะใช้2นิ้ว3นิ้วแล้วแต่ให้มีฝาปิดหัวท้าย อันนี้ก็แทนขวดซึ่งมันลอยน้ำได้เหมือนกันมันทำให้ก้นหลุมเราเกิดการเคลื่อนไหวได้เหมือนกัน ใช้แทนได้แต่เปลืองตังค์หน่อยนะถ้าขวดเราก็หาที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะนะ อันนี้เอาลงก้นหลุมไป มันมีกรณีว่า บางทีเราทำหลุมนี้เสร็จเราเอาท่อ ไม่ใช่ท่อขออนุญาตเอายางรถยนต์เก่าใช่ไหมคะ ได้หมดไม่ใช่ปัญหาเพียงแต่ว่าเราไม่เติมน้ำให้เต็ม นะคะ เมื่อใส่บางทีเราก็ใส่ ล้อยางรถเก่าเนี่ยใส่ลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็เอาขวดน้ำลงนะขวดน้ำที่ว่านี่นะ ถ้าหลุมเล็กก็ใส่สัก9ขวด10ขวดก็ได้หลุมใหญ่ก็ใส่30 40ก็แล้วแต่เราหาได้นะคะ หลังจากนี้เราใส่อะไรเพิ่มลงไป พี่น้องมีเศษวัสดุอะไรในบ้านที่ไม่ใช้ได้หมด กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าตู้เก่าโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นที่ไม่ใช้ ลงไปเลย ไม้อัดเศษอิฐเศษหินที่ไม่ใช้ลงได้เลย ลงไปเสร็จหรือมีเศษขวดเศษกระดาษอะไรก็ใส่ลงไปใส่เสร็จนะคะ แต่ ตอนสุดท้ายเราจะต้องใส่วัสดุที่หนัก เพื่อไม่ให้วัสดุ ในหลุมเนี่ยลอยเวลาน้ำลง ถ้าพี่น้องไม่เอาหนักทับข้างบนเนี่ยเศษวัสดุข้างล่างมันจะลอยเวลาน้ำไหลลงไป นึกภาพออกเนาะ ถ้า กังวลเรื่องว่าสารพิษจากเศษอะไรต่างๆก็ใช้ไม้หรืออะไรก็ได้ที่เรามีในแปลงกิ่งไม้ใบไม้เศษหญ้าเศษฟางได้หมดนะคะแต่ที่บ้านจะเก็บเศษวัสดุที่เราไม่ใช้ไว้ให้มากที่สุด ยิ่งพี่น้องขุดหลุมใหญ่เท่าไหร่ต้องหาวัสดุมาลงหลุมให้ได้มากเท่านั้นอันนี้คือปัญหาหนึ่ง ถ้าจะทำจากวันนี้กลับไปเก็บไว้อย่าทิ้ง ของที่เราไม่ใช้เก็บไว้ บางสำนักบอกว่าถ้ามีตังใช้หินใช้ทรายได้บางที่ก็บอกว่า ต้องเอาสวยๆนะเอามุ้งเขียว มุ้งเขียวอย่างเงี้ยนะที่เขาเรียกอันนี้คือมุ้งเขียวเนาะเนี่ยนะเนี่ย โอ้ต้องเอามุ้งเขียว รองปากหลุมนะ รองเสร็จให้สวยๆกระกันอะไรเศษอะไรลง ที่เห็นประสบการณ์ก็คือว่าพี่น้องเคยเห็นก่อสร้างไหมคะใช้มุ้งเขียวร่อนทรายใช่ไหม ถ้าทรายมันเปียกแล้วน้ำมันซึมได้เร็วไหม ทรายก่อสร้างที่เปียกน้ำซึมได้เร็วไหมคะ ไม่ เป็นปัญหา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมุ้งเขียวลงปุ๊บน้ำไหลลง ได้น้อย ปรากฏว่าหลุมนี้ไม่ได้ผลอะแห้งเหมือนเดิมน้ำไม่ลงเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่มุ้งเขียว ทำยังไงก็ได้ให้มันอากาศถ่ายเทได้น้ำไหลลงให้สะดวกแนวคิดอีกอันหนึ่งก็คือว่าการขุดหลุมแบบนี้เป็นการเปลี่ยนโครงสร้างดินบริเวณนี้ ถ้าพื้นที่เป็นดินเราก็เอาเศษอื่นมาลงเพื่อให้น้ำมันไหลลงได้เต็มที่อากาศแลกกันได้เต็มที่ แต่ถ้าเป็นหิน พื้นที่เป็นหินเราก็เอาดินเอาอะไรลงได้เปลี่ยนโครงสร้างตรงนี้แค่นั้นเอง นะคะเข้าใจตรงกันเนาะ เมื่อน้ำสมมติว่าถ้าที่มันเสมอเสมอก็ไม่เป็นไรเอา ดินปากหลุมกรุบลงไปก็ได้แต่ถ้าตรงนี้สูงน้ำไหลลงมาปุ๊บเราก็เอาคันดินเนี่ย ทำรอบตรงนี้เป็นคันดินสูงหน่อย เพื่ออะไรน้ำไหลมาปั๊บมันจะได้มาปะทะตรงนี้มันก็จะลงหลุมได้เต็มที่เมื่อขุดหลุมเสร็จก็ทำทางให้น้ำมันไหลลงได้เต็มที่นะคะไหลลงเต็มที่เลยน้ำก็จะซึมไป ซึมไปนี้ อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ เสร็จแล้ว เมื่อน้ำไหลลงตรงนี้ปั๊บอากาศใต้ดินมันก็จะซึมมาหานี้ อากาศมานี้เพราะแรงกดตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปนี้ ในดินมีอากาศอยู่แล้วแทรกอยู่แล้วถ้าเปิดเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นไปอากาศขึ้นไปปุ๊บ น้ำก็ยิ่งไหลลงไปเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างน้ำกับอากาศนะคะ น้ำลงหลุมนี้หลุมนี้ก็ลงน้ำมาหลุมนี้อากาศก็จะไปนี้ น้ำมาหลุมนี้มันก็จะเปลี่ยนกันไประหว่างสามหลุมมันถึงได้ผลนะคะ ถ้า ทำหลุมเดียวมันจะไปแลกกับใครอ่ะใช่ไหมคะมันก็เลยไม่ได้ผล อันนี้อากาศมันเลื่อนน้ำลงปุ๊บขึ้น ขึ้นลงขึ้นลงเปลี่ยนกันเหมือนกับจมูกกับปากเนี่ยแลกเปลี่ยนอากาศซึ่งกันและกัน